ครับกราบสวัสดีครับผม วันนี้นะครับเจ็ดกรกฎาคมนะครับ ก็ถึงเวลาที่ เวฟร้อยสิบไอนะครับ ปราจีนบุรีจะต้องเดินทางไปหาเจ้าของแล้วนะครับ โดยการขนส่ง เอ็ม ซี เอ ครับกองขนส่ง ตัวนู้นนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะเอาไปให้ดูรถก่อนนะครับรถของพี่เรียบร้อยนะดูนะ นะครับเครื่องสตาร์ทปกตินะครับผม นะครับเนาะ อ่าโอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเอารถนะครับขึ้นไปในตู้แล้วก่อนแล้วทำการปิดเลยจะไปเปิดอีกหนึ่งครั้งหน้าบ้านท่านที่ปราจีนบุรีครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม ผมนะครับผม เหยียบเลย ตึ้ง เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นนะครับรถตู้นะครับ เอ็ม ซี เอ ขนส่งแล้วก็จะไปเปิดอีกหนึ่งครั้งหน้าบ้านท่านนะครับเจอกันที่ปราจีนบุรีครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ รถอีกหนึ่งคัน ก่อน เอ็ม ซี เอ นะครับก็เป็น หนึ่งในชุด ที เค ดี นะครับรับหน้าที่ในการรับรถ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับไม่ว่าท่านนะครับจะส่งรถมาจากจังหวัดไหน ขอให้สบายใจได้นะครับเรามีทีมงานนะครับไปรับรถของท่านถึงหน้าบ้านนะครับด้วยความสบายใจโอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำการปิดตู้แล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม ซี เอ ขนส่งนะครับรถของท่านนะครับอยู่ในตู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่ จะเอาไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับเนาะก่อนกะออกเดินทางพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
ในพรุ่งนี้เนาะโอเคครับฝากด้วยครับผมจากนี้ไปเป็นหน้าที่ของกร เอ็ม ซี เอ ครับผม
ขอบคุณครับพี่
เจ้าของรถครับสวัสดีครับเนาะเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
จากนี้ไปเจ้าของรถนะครับรอทำการรับรถนะครับที่หน้าบ้าน เดี๋ยวชุดของ ที เค ดี ครับจะเอารถไปส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านครับผม โอเคครับออกเดินทางโชคดีน้อง เวฟร้อยสิบไอปราจีนบุรีออกเดินทางไปแล้วครับผม ด้วย เอ็ม ซี เอ ขนส่งครับเจ้ากร เจ้าของรถรอรับรถของท่านที่หน้าบ้านครับรถจะไปถึงท่านนะครับประมาณพรุ่งนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับออกเดินทางไปแล้ว